กิจกรรมดีๆค่ะเลยจะพาไปแลกกับการจะสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนกับโครงการเพาะพันธุ์ดี
ครับ
NT Youth Club ค่ะ ซึ่งบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนค่ะ เขาจัดโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club เสริมสร้างความรู้ด้านดิจิทัลให้กับเยาวชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต พร้อมกับปลูกป่าชายเลนคืนธรรมชาติที่สมบูรณ์ให้กับชุมชนค่ะ ที่ชุมชนบ้านแหลมสนตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า NT ค่ะ เขาจัดโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club นำเยาวชนกว่า 160 คนค่ะใน 8 ชุมชน
ครับ
พื้นที่7จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ไปเสริมสร้างความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองและก็ชุมชน สามารถใช้ระบบสื่อข่ายออนไลน์ ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนำเสนอสินค้าและก็วัฒนธรรมชุมชน ปั้นคนรุ่นใหม่นะให้เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนศักยภาพชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
กิจกรรมจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานี่แหละในวันแรกเป็นการอบรมเพิ่มความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิตอลก่อนเป็นการสร้างคอนเทนต์แบบไอเดียไร้ขีดจำกัดด้วย
ไอ้ยะ
AI เด้ก็ว่าพนั่นนะครับซึ่งการเขียนคำสั่ง
โอ้
AI Chat GPT เป็นตอนเพื่อนำความรู้ที่ได้เนี่ยเอาไปโปรโมทสินค้าแหล่งท่องเที่ยวนะที่จะเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนและก็วันสุดท้ายของกิจกรรมครับได้นำทีมผู้บริหารพนักงานและก็เยาวชน
อ๋อ
NT Youth Club นี่แหละลงพื้นที่บ้านแหลมสนครับไปรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับประโยชน์ของป่าชายเลนการปลูกป่าชายเลนมีวิธีปั่นปลือมั่ง1
อืม
2 3 4 รวมถึงไปปลูกตอนโกงกลางกันว่า 2,000 ตอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการลงเรือไปแบบนี้เลยครับนี่แหละลงเรือแบบนี้ไปปล่อยปูมานะคืนสู่ธรรมชาติว่า10
อืม ค่ะ อ๋อ อืม ไอ้ยะ
ล้านตัวนะครับเพื่อสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งพลังงานแหล่งอาหารแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและก็สัตว์ตามธรรมชาติแต่สำคัญเลยนะเสริมแนวป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเลด้วยครับ
อืม ด้านนี้นะคะด้านนายไพศาลชัยลีผู้จัดการฝ่ายขายแล้วก็ปฏิบัติการลูกค้าภาคใต้ตอนล่างของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเขากล่าวค่ะว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็เพื่อเสริมสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีการสื่อสารควบคู่ไปกับการสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชน NT Youth Club เพื่อเป็นโอกาสที่ดีให้กับเด็กๆได้มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนและก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมรวมกันค่ะลองฟังเสียงท่านแรกค่ะ
เออ
วันนี้เราโทรคมนาคมแห่งชาติเขตปฏิบัติการลูกค้าภาคใต้ตอนล่างนะครับเราจัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนขึ้นมาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม NT Youth Club วันนี้เรามาปลูกป่าโกงกางกันนะครับประมาณ 2,000 กว่ากล้านะครับแล้วก็ปล่อยปูนะครับประมาณ 10 ล้านตัวซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเราทำเป็น กิจกรรมเพื่อสังคมนะครับเราทำมาทุกปีหลังจากที่เราได้ให้ความรู้กับนักเรียนเยาวชนและก็ชุมชนนะครับที่เราจัดขึ้นมาก่อนหน้านี้1วันแล้วเนี่ยวันนี้ก็มาทำตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราได้มาปลูกป่าให้กับชุมชนทำให้น้องๆนะครับที่เรามาจาก ชุมชนทั้ง8ชุมชนของ7จังหวัดภาคใต้ตอนล่างเนี่ยนะครับมีการแลกเปลี่ยนนะครับได้พบปะทำให้พวก น้องๆนะครับได้มี connection ได้รู้จักกันแล้วก็เป็นเครือข่ายที่จะสร้างให้NT Youth Club เนี่ยของเราได้มีความแข็งแรงเติบโต
ทางด้านของนายนภดลสุระสังวานนายอำเภอเสียนครก็กล่าวค่ะว่าป่าชายเลนชุมชนบ้านแหลมสนเนี่ยเป็นแหล่งอนุรักษ์แล้วก็อนุบาลสัตว์น้ำที่สำคัญของทะเลสาบสงขลาการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างความสมบูรณ์ให้พื้นป่าชายเลนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะลองฟังเสียงของนายอำเภอค่ะ
ครับก็ป่าชายเลนนะครับที่แห่งนี้นะครับก็เป็นแหล่งอนุรักษ์นะครับสัตว์น้ำนะครับของ อำเภอศรีนครนะครับของทะเลสาบสงขลาเลยก็ว่าได้สัตว์ทะเลเช่นปูกุ้งหอยปูปลานะครับก็ถือว่าเป็นการอนุบาลสัตว์ น้ำไปในตัวนะครับว่าต้องอนุรักษ์ไว้นะครับเพราะป้องกันการ เซาะตะลิ่งด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับของเด็กเยาวชนในพื้นที่นะครับก็มีการ ศึกษาดูงานกันวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางบริษัท NT นะครับหรือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับจำกัดที่ได้จัดกิจกรรมนะครับก็รวบรวมมีเด็กเยาวชนก็หลายพื้นที่นะครับทราบว่าก็ประมาณ7จังหวัดนะครับภาคใต้ตอนล่างนะครับก็มาร่วมกิจกรรมนะครับก็เป็นกิจกรรม ที่ดี
ทีนี้ไปฟังเสียงของน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมกันบ้างน้องนางสาวซันวานีอามัดค่ะชื่อว่าน้องซันนะคะเป็นนักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนโพคีรีราชศึกษาจังหวัดปัตตานีบอกค่ะว่าเป็นวันแรกเลยที่ได้มาลองเรือมาปลูกป่าชายเลนตัวเองก็รู้สึกว่าสนุกและก็ดีใจที่ได้รวมเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมเพื่อชุมชนและก็หากว่ามีโอกาสเลยก็จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทาง
อ่า
NT อีกครั้งหนึ่งค่ะลองฟังเสียงน้องแรกค่ะ
วันที่2แล้วค่ะ เมื่อวานได้ทำกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ได้ทั้งอบรม แล้วก็ได้สันทนาการด้วยค่ะ สนุกมากๆ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยค่ะกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ และก็ได้รู้จักกับเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้ก็ตอนช่วงเช้านะคะ ได้มีรับประทานอาหารแล้ว แล้วก็มา ปลูกป่าค่ะ ได้ความรู้เกี่ยวกับการที่เราได้มาปลูกป่าค่ะ ว่าควรปลูกทางไหน มันมีปลูกยังไง ดีมากเลยค่ะเหมือนเป็นกิจกรรมที่ สิ่งแวดล้อมค่ะให้เรารักมากขึ้น
ได้นะครับบรรยากาศนี่สนุกสนานมากคือระว่างแบบ
ค่ะ
ปลูกป่าใหญ่เล่นไปเด็กก็ยิ้มวัวเราะกันไปช่วยกันตั้มนั่นที่สำคัญเลย
อืม นี่ที่มาไปมาเองใช่ไหม
ไปมาเองจริงๆเปลี่ยนข้าวว่านี้นะ
อ๋อ
พอออกแดดปุ๊บตอนนั้นแหละ
เพื่อ
เป็นแบบนี้
ไม่กล้าบอกเลย
ลอยว่าต่อได้เยอะไปเป็นแบบเดิมนะครับ
ไม่ปือเดี๋ยวจงใช้เวลาสักคิดก่อนนะทีหลังลองใส่เสื้อคลุมบ้างไปตีร้อนๆแบบนั้นนะ
มาเลยที่ทำ ใช่ <laughs> เจอกลุ่มแล้ว
เนาะไปแล้ว
ได้ตอนนี้ <laughs> นะครับจริงๆแล้วมันยังมีการแปลขบวนเรือกันนะก็คือเขาพายเรือแต่ละลำนี่มาจอดกันซึ่งก็มาแปลงตัวอักษรเป็นสัญลักษณ์
<laughs> สนุกสนาน อ๋อ อืม
NT
อ๋อ
นะแต่ว่าไม่ได้นำมาฝากเพราะว่ามันบินโดรนบริเวณตรงนั้นไม่ได้นะครับ
ค่ะปกตินี่ก็ใช้คนเดินเดินยืนยืนกันแล้วนี่เอาเรือเลยนะ
เอาเรือเลยเราไป
โอ
advance ว่านั่นนะเอาเรือมาต่อเป็นสัญลักษณ์ของ
้ อืมร้อยร้อย
NT นะครับ
นาวานุกนานกันนะ
มันนะ